แม่ครัวตั้งใจมากเลยค่ะ
ดูสิ มันไม่หวานด้วย
อ่า
นี่นางกิ่งมาเด้อนางกิ่งเอ้ย
จ้าเดี๋ยวเก่งเจียวไข่ก่อนยาย ตีไข่ต่อ
เรียนสามรอบเด้อ
ยังไม่ร้อน
มา
ไม่เลี้ยวกูให้น่ะกิ่งเด้อดู
มาเร็ว
เก่งมากเลย เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวให้มันหอมนิดนึงก่อนนะคะ
ข้างไหนก็ได้แล้วแต่คนจะให้ตัดเอาข้างไหนได้
ดูสีกระเทียมก็ได้ลูก มันเริ่มหอมกระเทียมไหมยัง
2 โมงแล้วจะตัดเสร็จก็2:10 พอดี
มันยังไม่ร้อนบอก
มันไม่กลัวตัดทุกทีเนี่ยตัดไม่เห็นเป็นไร
แค่นี้แหละ
ค่ะ เอาช้อนออกก่อน
ซ่อมไม่ใช่ซ้อน
ซ่อม จ้ะ เทใกล้ๆนะคะระวังนะคะจะหก โอเคเก่งมาก อย่าเพิ่งทำอะไรมันอย่าเพิ่งไปตีมันนะไข่มันจะแตก
แม่นอนจานเลย
หนูก็แค่เอาออกนี่
ค่ะ ว้าว มันน่าอร่อยยัง
ลาดปากหนูเลยอ่ะ
รีบกินตาไว้
ว้าว